ตอนนี้ก็มาฮอด หน้าตลาดแล้วทุกคน หาซื้อกับข้าว ง่ายๆอย่าง หมูพี่เนาะ หมูว่าสิได้หยังแหละ พาทุกคนดอกผ่านๆก่อนมื้อนี้ ยังบ่ทันได้ซื้อหยังหรอกมื้อนี้ อันนี้ก็เป็นปลาทูมันพี่เนาะ มีปลาทูมันมีหมึก ทอดพี่เนาะ อาหารหลายอย่างหน้าตลาดปากซอย สิบห้าพี่น้อง มีครบ นี่คือเป็น ข้าวขาหมูแม่ค้าอันขายดีขนาดทุกคนเลยมาอุดหนุนได้เด้อทั้งซอยสิบห้า เป็นขายประจำพี่น้องเลย ตอนเช้าๆก่อนเข้างานพี่น้องมาอุดหนุนเพิ่นได้เด้อ หาเลาะเบิ่งพี่น้องเลยบ่ทันรู้ว่าสิ ตัดสินใจว่าสิซื้อหยังได้กินมัน เดินไปก่อนแต่ นี่ก็เป็น เป็น หมูทอดปลาทอดพี่น้องเลย อาหารมีหลากหลายอยู่ทุกคนเลยอันนี้ครับท่าน นี่เราก็สิย่างไปข้างหน้าเด้อทุกคน สิไปเบิ่ง ไก่พุ่นแหละ ที่เคย ซื้อเนาะไป ข้างหน้าก่อนพี่น้อง ไป ตามไปดูกันอยู่ ข้างหน้าทุกคน ว่าสิได้หยังแหละ ส่งเช้าๆ แดดแจ่มแต่เช้าทุกคนเลยมื้อนี้ บ่รู้ว่าสิได้หยังแหละไป ไปข้างหน้ากันเลยทุกคนเลย ตอนนี้คนกำลังไปงานอยู่ก็มีทุกคนเลย ย่างอีกสักพักหนึ่งจะไปหอดร้านค้าทุกคนก็ยังไกลอยู่เนาะ ยังไกลอยู่ บ่ว่าสิได้หยังแหน่แหละทุกคนเลย อาหารหลากหลายหลายอย่างอยู่ดอกอยู่นี่คือมานี่มาสิมาซื้อไก่นะทุกคนเคยซื้อ ไก่ช่องเช้าประจำประจำอยู่นี่เนาะ นี่คือตาเขามาขายปลาปกติคือเก่าอ้ายปลาดุกทุกคนเลย ปลาดุกมีโตนอวด
เด็ดแนวอะไรไม่เหรอ
เด็ดอะไรวันนี้ตา
ฮะ
ชอบอะไรวันนี้
วันนี้จะชอบหกหนึ่ง
โอ้โห
หกหนึ่งนะ
ผมฝัน
ตีมั้งนะ
ผมฝันคืนคืนก่อนนะเขาบอกว่าหวยมันจะออกอะไรล่ะมันมีผู้หญิงพูดนะบอกว่าหวยจะออกเจ็ดหกหนึ่งนี่แหละ
เหรอ
แต่ผม
ได้สองตัว
แทงใต้ดินนะผมหาอยู่นี่ไม่มีเลย
คงละตา
โอเค วันนี้มาคุยเรื่องหวยกับตานี่นะทุกคนนะเพื่อโชคดีวันนี้วันหวยออกเนาะวันที่หกวันนี้อาหาร น้ำเต้าหู้โอ้ย ร้านไก่ก็โอ้คนหลายพี่น้องอาหารครบกบ ปลาหน่อไม้สดๆ จากสวนเอามาขายทุกคนเลย นี่ก็มีหอยหอยขมหอยจูบ โอเคทุกคนนะ นี่แหละที่สิมาเบิ่งมันก็คือไก่เนาะ ไก่เคย เป็นไก่นะมัน แล้วตัวอ้วนนะทุกคนไปต้มมันแซ่บ คือตัวผู้ตัวเมีย เออตัวนี้แหละอ้วน ไก่ตัวหนึ่งพี่น้อง
คน
แล้วก็มีเห็ดเพาะเห็ดหยังมีเห็ดพี่น้องอันนี้
ขอต้องเท่าไหร่ปะ
พี่น้องบ่รู้ว่าเป็นเห็ดอีหยังพี่น้องเนาะ
เออ
เห็ดหยังไม่ขาดำๆเลย
เฮ็ดเพิ่ง
เห็ดเผิ่งอ๋ออันนี้เป็นเห็ดเผิ่งทุกคนเลย ผักอันนี้ละในไก่เนี่ยตัวหนึงวันนี้
อะไร
ให้เพิ่นเอาใส่ออกให้ทุกคนเลย
ขอตัวหนึ่ง
ร้านค้าที่เคยมาซื้อประจำประจำทุกคนเลย ตลาดเป็นเสาร์วันอาทิตย์พี่น้องที่มีมาขายอยู่ นี่ก็สิเอาผักให้เพิ่น ไปทำปลาแกงเป็นออมทุกคนเลย ชอบกินแบบนี้ โอเค ก็สิปิดคลิปนี้ก่อนขอบคุณ พี่น้องทุกการรับชมเรื่องมันนี้ก็ได้ไก่ในพี่น้องเอ้ยครับผัก ผักขาดเนาะที่ซื้อมาแช่ตู้ไว้เนาะ คือบ่ทันได้เฮ็ดกินตอนเช้าดอกโอเคขอบคุณทุกการรับชมใหม่กำลังใจเด้อ บาย